จังหวัดมหาสารคามร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะกำหนดจัดงานเฉลิมฉลอง 150 ปีมหาสารคาม กินดีอยู่ดีมีสุข รู้รักสามัคคีอย่างยั่งยืนค่ะ นายชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้ช่วยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแถลงข่าวประชาสัมพันธ์งานเฉลิมฉลอง 150 ปีมหาสารคามระหว่างวันที่ 21-23 สิงหาคม 2558 ภายใต้ชื่องาน 150 ปีมหาสารคามกินดีอยู่ดีมีสุขรู้รักสามัคคีอย่างยั่งยืนโดยงานจะประกอบด้วยกิจกรรมสำคัญสำคัญตั้งแต่การบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง การวางพวงมาลาสักการะพระเจริญราชเดชหรือท้าวกวดผู้ก่อตั้งเมืองมหาสารคาม การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การประกวดหนุ่มเมืองมหา ประกวดธิดาสร้อยดอกหมาก การร่วมเขียนแผ่นทองอวยพรเมือง เพื่อแขวนไว้บนต้นมหาสารคาม การแสดงแฟชั่นผ้าไหมอีสาน และที่เป็นไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือการรำฉลองเมืองในวันที่ 22 สิงหาคมที่วงเวียนหอนาฬิกาที่จะมีประชาชนจากทั้ง 13 อำเภอรวมกว่า 40,000 คนร่วมรำฉลองเมืองทั้งนี้นะคะผู้มาร่วมกิจกรรมยังจะได้ท่องเที่ยวตามสถานที่สำคัญทั้งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนาเช่นพระธาตุนาดูนพร้อมเลือกซื้อของฝากของที่ระลึกที่เป็นโอท็อปของจังหวัดมหาสารคามเพื่อสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดมหาสารคามให้มากขึ้น